อึ้งทั้งแนวรบค่ะคลิปหลุดทหารเขมรล็อตใหญ่ถูกเกณฑ์ด่วนยกปืนยังไม่เป็นพบเสียงปืนดังใกล้ภูมะเขือฝั่งกัมพูชาค่ะ อึ้งทั้งแนวรบค่ะเปิดคลิปหลุดทหารเขมรล็อตใหม่ถูกเกณฑ์ด่วนฝึกซ้อมรบไทยยังยกปืนไม่เป็นหลุดสะพัดพบเสียงปืนดังใกล้ภูมะเขือฝั่งกัมพูชาค่ะ จากกรณีของสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่มีรายงานจากแหล่งข่าวระบุว่ากัมพูชานะกำลังระดมกำลังพลชุดใหม่จำนวนมากเข้าประจำการตามฐานหน่วยย่อยค่ะและก็จุดเฝ้าระวังในหลายพื้นที่นะตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเป็นกำลังพลที่เพิ่งผ่านการเกณฑ์ค่ะและบางส่วนอยู่ระหว่างการฝึกขั้นพื้นฐานค่ะแต่ถูกเร่งนำส่งแนวหน้าแบบทันทีเพื่อเสริมกำลังค่ะโดยมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติค่ะหลังจากช่วงต้นเดือนที่ผ่านมามีการสับเปลี่ยนกำลังพลรอบแรกแล้วนะแล้วก็รอบล่าสุดก็มีลักษณะชัดเจนว่าเป็นกำลังทหารใหม่ค่ะเนื่องจากอุปกรณ์ยังไม่ครบชุดทักษะพื้นฐานบางส่วนยังไม่แน่นนะมีนายทหารรุ่นพี่คอยประกบกำกับใกล้ชิดทุกจุดค่ะซึ่งการเร่งเกณฑ์และขนกำลังพลเข้าสู่แนวชายแดนเกิดจากการเตรียมการที่รอเปิดศึกสู้รบกับไทยรอบใหม่ค่ะซึ่งรายงานระบุว่ากำลังทหารใหม่ถูกกระจายเข้าไปในเขตปราสาทตาควายช่องอานม้าแนวป่าลึกฝั่งกัมพูชาใกล้ภูมะเขือนะจุดหลายแห่งมีการเสริมเพิงพักชั่วคราวแล้วก็เต็นท์สนามเพิ่มในเวลาอันรวดเร็วค่ะซึ่งฝ่ายไทยยังคงตรึงกำลังแล้วก็เพิ่มชุดลาดตระเวนมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในเวลากลางคืนเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันรวมทั้งติดตามสัญญาณการย้ายกำลังอยู่ตลอดค่ะโดยล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ค่ะทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าทหารเกณฑ์ล็อตใหม่ของกัมพูชาเตรียมฝึกใช้อาวุธปืนก่อนถูกส่งไปแนวหน้าค่ะ
កាន់ភ្លើងបានដឹងថាខ្លួនយើងទល់នឹងភ្លើងណាចឹងបានឲ្យសេរីភ្លើងដកដងបាញ់ពេលបាញ់ហើយកេះកៃក៏កេះពីរដងឲ្យលឿនពឹកពឹកណាអត់មានបាញ់ហើយយើងដកមកហើយបានយើងថាបើកតោនេះភ័យបិទតោកេះកៃគឺតោហើយហ្នឹងកេះកៃពឹកពឹកអស់អាហ្នឹងខ្លួនយើងអ្នកធ្វើទាំងអស់អនុវត្តខ្លួនឯងទាំងអស់មិនចាំយើងស្រែកជាទៀតទេបាញ់រៀនបាញ់យើងរៀនតម្រង់សិនគ្រប់ហាលេខ1បិទតោមកតម្រង់លេខ1មកតម្រង់ហើយលើកតម្រង់យកទៅហើយ។
វា8អត់ទៅផ្ទះសោះវា8 ខ្ញុំបាញ់ពីលេខ1ដល់លេខ10ដាក់បងបាញ់ពីលេខ1ដល់លេខ10នៅទាំងទីខ្លួនឯងចាស់គឺច្បាស់ម៉ែតម្រង់លេខ1
ក៏តែផ្ទះសាហើយខាមួយផ្ទះហើយ
សោក្រោមអស់
ដីទៅផ្ទះជុំវិញគាត់ដល់កងដី ពវេ
គេទុក កំភ្លើងដៃតនសោកចូលនឹងកាយណានៅ
ដៃទៅណាទៅតែមិនគឺយើងហើយហើយ។
ขณะที่เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะเพจจ่าไอ้ทัพฟ้าได้โพสต์ข้อความบอกว่ามีเสียงปืนหนึ่งนัดดังขึ้นที่ภูมะเขือฝั่งเขมรบริเวณห้วยตามาเรียคาดไม่เมาก็ยั่วยุนะอย่างไรก็ตามค่ะประเด็นดังกล่าวนะเรื่องของเสียงปืนที่ดังขึ้นเนี่ยอาจจะต้องให้ทางกองทัพบกเนี่ยออกมาชี้แจงว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรต่อไปค่ะทั้งนี้ค่ะสถานการณ์บริเวณชายแดนค่ะก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะเพราะมีรายงานว่าเขมรมีการเสริมกำลังอย่างหนักค่ะโดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายมีการเสริมกำลังทำบังเกอร์นะปิดทางเข้าออกอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ยังมีรายงานว่าทหารเขมรได้อาศัยช่วงไทยนะที่เกิดเหตุมหาอุทกภัยครั้งใหญ่เสริมรถถังเข้าประชิดชายแดนเป็นจำนวนมากค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทาง